ทำไมเราต้องไม่ฝากชีวิตไว้กับหมอนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมเราถึงต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของเรา ไม่ใช่เอะอะอะไรก็หมอช่วยได้ หมอรักษาได้ หมอไม่ใช่พระเจ้านะคะ หมอไม่ได้รู้ทุกอย่าง โอเค เวลาเราเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ย แบบฉุกเฉินใช่ไหม หมอเหมือนพระเจ้านะ วินาทีนั้น การตัดสินใจของเขานี่คือชี้เป็นชี้ตายได้เลย แทงผิดที่ก็ตาย ใช่ไหม วินาทีนั้นหมอเหมือนพระเจ้า ปูเคยคิดนะ ว่าหมอเนี่ยกำหนดเลยนะว่าใครจะเป็นจะตาย ตอนปูเด็กๆ ปูคิดว่าอาชีพหมอเนี่ยเหมือนพระเจ้าเลย เขาสามารถทำให้ใครก็ได้อยู่รอดหรือว่าตาย อ่ะ คิดอย่างนั้นจริงๆตอนเราเป็นเด็ก แต่พอเราโตมาปุ๊บแก่ตัวมาแล้วเราเจอเหตุการณ์หลายๆอย่าง ทำให้เรารู้ว่าหมอไม่ใช่พระเจ้านี่หว่า เมื่อสิบสามปีที่แล้วอ่ะ ปูท้องเสีย ท้องเสียอยู่เป็นเวลาประมาณเจ็ดเดือน บางคนอาจจะสงสัยมันรอดมาได้ไงเจ็ดเดือน คือถ่ายนะ ประทานโทษนะคะ เข้าห้องน้ำวันหนึ่งอะประมาณ เจ็ดแปด รอบอะ คือถ้ามีอะไรเข้าไปในกระเพาะนะ เข้าไปในท้องเนี่ย มันต้องออกมาทันที แต่เราไม่ได้ป่วยไง ที่ปูรอดมาได้เพราะว่าปูไม่ได้ป่วย เพียงแต่ว่าเราถ่าย เราท้องเสีย แต่เราไม่ได้มีไข้ มีอาการป่วยหรือไม่สบาย เรากินได้นอนหลับ ชีวิตปกติออกกำลังกายปกติ เพียงแต่ว่าอะไรเข้าไปปุ๊บมันต้องออกมา ปูเริ่มเป็นตอนนั้นที่เมืองไทยปูไปเที่ยว ซึ่งตรวจทุกอย่างนะ ทั้งเลือดข้างนอกข้างใน โรงพยาบาลที่ดีที่สุดที่แพงที่สุดที่เมืองไทย หาสาเหตุไม่เจอ เลยกลับมาตรวจที่ต่างประเทศที่เมืองนอก แล้วเป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญในด้าน เอ่อ exotic เอ่อ disease อะ คือโรคที่เราไปเป็นมาจากประเทศอื่น อ่ะ เขาจะเชี่ยวชาญด้านนี้ ตรวจทุกอย่าง ข้างนอกข้างในเลือด สองสาม ครั้ง ไม่รู้สาเหตุไม่เจออะไร เห็นไหม พอแบบนี้ปุ๊บใครอะรับผิดชอบ ก็เราใช่ป่ะ เราอะ ในเมื่อเขาไม่รู้แล้วเขาจะทำยังไงได้ เรามารับผิดชอบเราต้องทำยังไงตอนนั้นปูก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนอาหารปูคือเราไม่รู้ต้องทำไงไม่มีใครแนะนำได้ผู้เชี่ยวชาญแนะนำไม่ได้ เราก็เลยเปลี่ยนการกิน ในโมเมนต์นั้นนะนะเปลี่ยนอาหารจากเคยกินอย่างเงี้ยลองกินอันนี้สิลองกินสิ่งที่ไม่เคยกินสิ มันใช้เวลาอยู่สามเดือนกว่ามันจะหายจะหยุดเท่ากับว่าเป็นเกือบปีอะ ท้องเสียน้ำหนักลดเลยนะตอนนั้นแบบ หนักประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้าเปล่า ผอมมากตอนนั้นผอมกว่าตอนนี้อีกเพราะ อาการเนี่ยแหละ ตัวอย่างเนี่ยนะนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งที่ปูจะ อยากแชร์ว่าทำไม โมเมนต์นั้นเราถึงรู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบกับชีวิตของเราและความเป็นอยู่ของเรา มันมีอีก มีครั้งหนึ่งปูรู้สึกว่าปูหายใจไม่ค่อยเต็มปอดอ่าก็เลยไปหาหมอหมอก็จับไปตรวจปอดตรวจการหายใจตรวจหัวใจ นะสรุปแข็งแรงทุกอย่าง perfect เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมาก หมอส่งกลับบ้านหมอบอกว่า เอ่อ you ต้อง ไม่ กินแล้วก็นอนเลย you ต้องออกกำลังกายบ้างนะ แฟนปูมองหน้าปูแต่เราไม่พูดอะไรเพราะว่าเรารู้กันอยู่ไงว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงเราไม่ใช่คนกินแล้วนอนแล้วเราออกกำลังกายเนี่ยคือถ้าทำ ออกกำลังกายนี่คือเรารู้รู้กันอยู่เนาะว่าปูเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาละ เขาก็หมอเขาก็เดาส่งเดชอะเพราะเขาไม่ไม่รู้สาเหตุเขาก็ไม่รู้จะวิจัยวิเคราะห์ออกมายังไง เขาก็เรียนรู้ไปกับเราด้วยนะ แต่ปูตอนนั้นปูไม่ยอมปูไม่ยอมกลับบ้านเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่ใช่สาเหตุแล้วเรารู้เต็มอกว่ามันไม่ใช่ เราก็พยายาม ให้เขาตรวจนั่นตรวจนี่สรุปได้มา ตรวจเจาะจง นะหาบางอย่าง แล้วก็ไม่เจออีกแต่ไปเจอบางสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เขาต้องการตรวจก็คือ ระดับ เฮโมโกลบินในเลือดเราเนี่ย มันต่ำ แล้วเขาก็ไม่รู้อีกว่ามันเป็นเพราะสิ่งนี้ ปูถามว่ามันต่ำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกว่ามันอาจจะเกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นนะอ่าสรุป อ๋อ ที่เราแบบหายใจไม่เต็มปอดเนี่ยมันคงเป็นเพราะเฮโมโกลบินในเลือดมันต่ำใช่ไหม แต่ปูก็เลยกลับมาต่างประเทศตอนนั้นปวดที่เมืองไทยเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ราคา อยู่ระดับต้นๆนะไม่เอ่ยชื่อ มาตรวจที่เมืองนอกแล้วก็ขอตรวจเฉพาะเจาะจงลงไปอ่าสรุปแล้วมันก็ใช่จริงๆด้วยแต่ มันกว้างไงมันคือมันกว้างมากเลยมันมีหลายปัจจัย มัน มันอาจจะเป็นที่ยีนส์ของเรา หรือว่า สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนแล้วแบบอากาศเปลี่ยนปัจจัยทุกอย่างมันเปลี่ยนคือยีนส์เนี่ย มันอาจจะเป็นพันธุกรรมหรือว่า เมื่อก่อนเราไม่เคยเป็นแล้วมันมาเป็นตอนนี้มันมีสาเหตุมาจากอะไรคือมันมีเราเท่านั้นที่รู้ไงเรารู้ไลฟ์สไตล์เราเรารู้ว่าเราเปลี่ยนอะไรเรารู้ว่าเราอยู่แบบไหนยังไง เราสรุปเราก็ได้ยามา ยาวิตามินยา ที่มันจะไปเพิ่มเฮโมโกลบินในเลือดเรา เชื่อไหมกินยาสามเดือนน่ะ ยังไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ หมอไม่รู้จะทำยังไงปูทำไงปูทำโยคะไง ถ้าโยคะที่จะช่วยเพิ่มเฮโมโกลบินในเลือดอ่ะถ้าใครไม่รู้นะเอาไปทำเลยนะคะ ถ้า headstand ก็ shoulder stand ก็ได้ แต่ headstand เนี่ยดีที่สุด ทำให้เป็นประจำทำให้ได้ทุกวัน ท่าที่เอาหัวลงเอาเท้าขึ้น มันจะช่วย การเพิ่มระดับเฮโมโกลบินในเลือดแล้วก็ ช่วยในโรคเกี่ยวกับ มดลูกใครมดลูกไม่ดีคือมันมันมีประโยชน์หลายอย่างมากเลยท่านี้เป็นราชาของโยคะแต่วันนี้ปูยังไม่พูดถึงวันหลังปูจะมาแชร์นะเรื่องเกี่ยวกับท่านี้เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำไมเราต้องรับผิดชอบต่อสุขภาพแล้วก็ชีวิตของเรา แล้วเราก็ต้องเลิกคิดว่าหมอจะช่วยเราได้ทุกอย่างทุกเรื่อง มีอีกตัวอย่างหนึ่งปูเคย รู้สึกว่ามีลมในหูปูเนาะก็เลยไปตรวจ ที่นี่แหละ ไปตรวจเสร็จหมอก็เลยทดสอบการได้ยินของเรา สรุปว่าเป็นคนที่หูดีมากหมอบอกว่าตั้งแต่ฉันเป็นหมอมานะฉันไม่เคยเห็นคนไข้คนไหนที่หูดีเท่าเธอมาก่อนเลย คือในเครื่องตรวจวัดเนี่ยมันจะมีการจับคลื่นการได้ยินไง แล้วเวลาเราได้ยินเราก็จะเราต้องกดปุ่มใช่ไหมได้ยินปุ๊บกดคือลดลดเสียงลงไปแล้วแทบจะไม่ได้ยินคือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้ยินเลยแต่ปูได้ยินแล้วปูก็กดกด เขาบอกมันไม่มีอะไรผิดปกติอะกับหูกับช่องคอช่องอะไรเงี้ย แต่เขาเดาเอาว่ามันอาจจะเป็นอาการแพ้นะแพ้ เกสรดอกไม้แพ้อะไรบางอย่าง ตอนนั้นปูมาอาศัยที่ต่างประเทศได้ หลายปีแล้วแหละ มันนานพอที่ร่างกายเราอ่ะจะรู้ว่า มันไม่ถูกกับอะไร มันแพ้อะไร สรุปหมอก็ให้ยามาพ่นจมูก อ่า เป็นที่หูแต่พ่นจมูกเพราะมันเกี่ยวกัน พอพ่นไปเสร็จปุ๊บปวดหัวมาก ปวดหัวมากๆก็เลยไม่ใช้ ไม่ใช้ยา สรุปมาหายเพราะอะไร เราทำโยคะ อ่า ทำโยคะเนี่ยหายไปเลย ไม่มีอีกเลยอาการลมในหูเนี่ย ทำโยคะแล้วหายเลยไม่กลับมาอีกเลย เนี่ยโยคะดีมากๆ ใครที่แบบไม่เคยรู้จักโยคะเนี่ย แล้วก็ ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่นะ ลองคุณลองมาทำเลย คือมันไม่มีใครทำให้เราได้อะ ที่ปูพูดบ่อยๆว่าทำไมเรารับผิดชอบต่อชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของเราอะ เพราะว่าถึงจุดนั้นแล้วมันไม่มีใครมารับผิดชอบให้เราได้นอกจากเราเอง เราเป็นคนทำ เราเป็นคนตีลังกา เราเป็นคนยกแข้งยกขา เราเป็นคนเปลี่ยนอาหาร ไม่มีใครมาเปลี่ยนให้เรา หมอไม่ใช่พระเจ้า ผู้เชี่ยวชาญ นักวิจัยไม่ใช่พระเจ้า เพราะว่าปูรู้จักหมอ เมียหมอ นักวิจัย ที่เป็นมะเร็ง นะ บางคนก็ยังไม่ตาย กำลังรักษา บางคนก็ตายไปแล้ว บางคนเป็นตั้งแต่ก่อนอายุเกษียณเดี๋ยวมี มีเมียหมอคนหนึ่งที่ปูรู้จัก น่าเสียใจกับเขามาก กะเนาะ ว่าหลังเกษียณจะไปท่องเที่ยวทั่วโลกด้วยกันผัวเมีย แต่เขาดันมาเป็นมะเร็ง ตายภายในไม่กี่เดือนก่อนที่จะเกษียณแค่ไม่กี่เดือนเอง เนี่ย มันยังไม่ชัดเจนอีกเหรอว่าเขาก็ไม่ได้เป็นพระเจ้า เขาก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละ ดีไม่ดีเรื่องอาหารการกินหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้รู้เท่าเราคนที่เคยเจอตอมานะ คือคนที่เคยเจอตอมา มันจะรู้ว่ามัน โดน เดินตามตอแล้วมันเจ็บนะ แล้วมันก็จะรู้วิธีหลบหลีก แต่คนที่ไม่เคยเจอตอมา ไม่รู้นะว่าตอหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ เราเดินชนแล้วเจ็บแล้ว ต้องหลบหลีกยังไง อ่า ปูมีหมอนะ ที่เป็นเพื่อน แล้วก็ผู้พวกนักวิจัยที่เป็นเพื่อนปูเนี่ย เวลามาบ้านปูเนี่ยเดินดูในครัวปูนะว่าปูกินอะไร แล้วก็จดจดจดไปจะได้ซื้อไปกินบ้าง เห็นป่ะ เขาไม่รู้เรื่องอาหารอะไรมากมาย เขาก็ หาวิธีเขาก็ทำตามเราเหมือนกัน อ่า บางคนแบบได้ยินบางคนเห็นปูพูดเรื่องการกินอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็โอ้ย มาแอนตี้ว่า บางคน เห็นคนชอบแบบพูดเรื่องการกินนะ เขารณรงค์เขาโปรโมทว่าเราต้องกินอยู่อย่างนี้นะ เขาแชร์ แชร์ในสิ่งที่เขารู้ในสิ่งที่เขาผ่านมาอย่างปูเนี่ย ก็แชร์ในสิ่งที่ตัวเองรู้แล้วก็ผ่านมาด้วยตัวเองเนี่ย บางคนมาได้ยินเขาบอกโอ้ยจะอะไรนักหนา เดี๋ยวก็จะตายไปแล้วนะ คนเราเกิดมาก็ต้องตาย มันใช่อยู่ อันนี้เรารู้ไม่ต้องมาบอกปูหรอกเรื่องนี้ปูรู้ดี แต่มันไม่ได้ตายเลยนี่ เวลามันเป็นอะไรมาแล้วอ่ะ มันเป็นปุ๊บมันไม่ได้ตายเลย มันเจ็บ มันทรมานนะ อาจจะทรมานไปอีกนานหลายปีเลย ถ้ามันเป็นปุ๊บแล้วตายเลยเหมือนอุบัติเหตุมันก็ว่าไปอย่าง แต่นี่มันไม่ใช่ พวกโรคภัยไข้เจ็บน่ะ มันเป็นแล้วมันเสียเงินเสียทอง เสียเวลา อย่าว่าแต่เป็นเดือนเลย แค่เป็นวันหนึ่งวินาทีหนึ่งนะ ตอนที่ปูบอกหายใจไม่เต็มปอด มันยังรู้สึกทรมานเลยนะ มันรู้สึกเหมือนจะตายแต่มันไม่ตายอ่ะ ฉะนั้นอย่าว่ากันเลย ถ้าเขาจะเอาประสบการณ์ที่เขาเคยผ่านมามาแชร์เผื่อคนที่เขากำลังเผชิญอยู่อ่ะ เขาจะได้เอาไปปฏิบัตินะ เป็นบุญเป็นทานให้เราอีก ว่าเออ เราได้ช่วยเหลือคน เราได้เอาความรู้ของเรามาแชร์ มาพูดมาบอกมาเล่านะ คือคนที่เคยเจอตอมาโดยเฉพาะหลายๆตอเนี่ย เขาจะรู้วิธีหลบหลีก ส่วนคนที่ไม่เคยเจอมาก็โชคดีไป อ่า ก็หวังว่าคงไม่ ไม่เจอนะ ชีวิตเนี้ย แต่ <laughs> ปูว่ามันเจอทุกคนน่ะ เพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา มันต้องมี มันต้องเจอทุกคนน่ะ ไม่ตอนใดก็ตอนหนึ่ง ถ้ามันเป็นแล้วมันตายเลยอ่ะ มันไม่เป็นไรหรอก แต่มันเป็นแล้วมันทรมานก่อนไง อ่า มันเจ็บ มันปวด มันทรมานก่อน แล้วมันก็ไม่ตายทันที แล้วใครที่อยู่กับมันก็เรา ใครที่อยากให้มันหายก็เรา สรุปเข้าใจตรงกันใช่ไหมคะ ว่าทำไมเราถึงต้องรับผิดชอบต่อสุขภาพของเรา ไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ